สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ รถคันนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน บาท อ่าลูกค้ารู้ไหมครับว่าเป็นรุ่นไหนกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ ว่ารถราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน บาทเป็นรุ่นไหนอ่านะครับ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้เซลตุ้ยหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่ารถเจ้าราคาที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน จะเป็นรุ่นไหน สวยขนาดไหน แล้วก็มีอะไรที่เด็ดๆ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ R เกรดตัว S สี่ประตูนะครับ เป็นอ่าตัวเกียร์ออโต้นะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับ ก็แต่งก็คือประมาณแบบว่าสเต็ปใช้งานด้วยซิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากตัว S ธรรมดาบ้างนะครับสำหรับตัวออโต้กับตัวธรรมดาเนี่ยครับเนาะ S เกียร์ธรรมดาเนี่ยครับอ่ากระจังหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยหลอดไฟก็จะเป็นไฮโดรเจนเหมือนกันนะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มีมาให้นะครับ กระจังหน้าอีซูซุชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นเขี้ยวสีดำนะครับ เป็นสองชั้นแบบนี้เหมือนกันกับตัว S เกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็มาดูส่วนของแม็กนะครับแม็กแต่งก็อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้าใส่มาที่สามเจ็ดนะครับอ่าเป็นหยอดแดงก้านตรงนะครับไม่ได้ยกนะครับ สเต็ปยางก็อยู่ที่อ่าสองห้าห้าห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ก็ใส่ครอบปั๊มสีแดงนะครับ แม็กนี่ก้านตรงเลยนะครับ ก็ใส่ครอบดุมสีแดงน็อตนะครับหกตัวใส่เป็นไทเทเนียมนะครับ สีไทเทเนียมนะครับ ส่วนตัวแม็กก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลไหมนะครับ หรือว่าเป็นสีทองนะครับ ก็เรียกประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เดิมๆนะครับ โรงงานยังไม่ได้ติดฟิล์มอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ฝากระโปรงอันนี้ที่เห็นสีขาวเนี่ยครับเขาก็จะเป็นตัวกันรอยนะครับ เวลาที่ขนย้ายนะครับอาจจะกลัวหินกลัวอะไรกระเด็นโดนนะครับ กันรอยฝากระโปรงเป็นรอยแล้วเขาก็จะติดซีลมาให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ฟิล์มก็ยังไม่ได้ติด อันนี้คือเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับตัว S นะครับ ไฟเลี้ยวตรงนี้ก็เหมือนกันสำหรับเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับ ในรุ่นสี่ประตูก็จะเขียนว่า Cab โฟร์ นะครับ อยู่ด้านล่างส่วนของกระจกนะครับ ติดทั้งสองข้างเลยนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยครับ ที่กระจกตรงเนี้ยถ้าเป็นเกรดตัว S ยังไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็มาดูส่วนของอ่ากระจกนะครับ ที่ผมว่ากระจกตัวเนี้ยนะครับ รุ่นเนี้ยตัว S นะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยเห็นไหมครับ เป็นสีบอลเงินกับตัวรถเลย แต่ถ้าเป็นตัว มือเปิดมือเปิดจะเป็นสีดำเห็นไหมครับสองอันเลยนะครับด้านหน้ากับด้านหลังจะเป็นสีดำนะครับเกรดตัว S มือเปิดจะเป็นสีดำจะคนละสีกับตัวรถนะครับผมอ่ามาดูส่วนของล้อหลังก็ยังคงเป็นยางสเปคเดิมนะครับก็คือยังใช้ยางเป็นสเปคอ่าสองห้าห้าห้าสิบนะครับแม็กเหมือนกันนะครับน็อตสีเดียวกันไทเทเนียมครอบดุมสีแดงเหมือนกันแม็กยอดแดงสวยๆตัดกับปั๊มตัดกับครอบดุมโอ้แจ่มเลยนะอ่ะสำหรับประโยชน์ของคันนี้ที่ลูกค้าสั่งมาจัดสเปคนี้ทรงเนี้ยคือสเปคเนี่ยจะเป็นสเปคหน้าหนึ่งหลังสองนะครับโหลดหน้าหนึ่งนิ้วนะครับหลังสองนิ้วเพื่อใช้งานนะครับอันนี้เห็นลูกค้าบอกว่าเปิดร้านของชำก็ออกสี่ประตูแล้วก็มีลูกสองคนนะครับอย่างเงี้ยครับแล้วก็ข้างหลังก็ไว้ขนของเผื่อแบบมาซื้อของในเมืองเพื่อที่จะกลับไปขายที่ร้านนะครับก็อยากได้แบบแม็กแต่งหล่อๆนะครับสีสวยๆบ้างอย่างเงี้ยครับแล้วก็พร้อมบรรทุกอย่างเงี้ยครับก็คือประโยชน์คนนี้คือแม็กล้อไม่ล้นนะครับหนึ่งแหละล้อไม่ล้นนะครับสองสวยนะครับสามเวลาที่เราเปลี่ยนยางหรือเช็คระยะสลับยางเนี่ยตามระยะของยางเนี่ยมันสามารถสลับกันได้เลยเพราะว่าแม็กทั้งสี่ล้อเนี่ยเท่ากันอ่านี่ครับคือประโยชน์นะครับสำหรับแม็กชุดนี้นะครับส่วนใหญ่สเต็ปเนี้ยจะขายดีมากนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็แนะนำเลยนะครับว่าถ้าใช้งานไม่ได้ซิ่งเยอะแต่งซิ่งเยอะๆเนี่ยครับเพราะบางคนลูกค้าที่แต่งซิ่งเยอะๆเนี่ยเวลาสลับยางนะมันต้องเปลี่ยนหรือสลับข้างแต่เนี้ยสามารถสลับได้ทั้งสี่ล้อเลยเพราะว่าขนาดยางเท่ากันนะครับบางคนอาจจะขนาดแม็กไม่เท่ากันอย่างเงี้ยครับเนาะบางคนอาจจะใส่สองสี่ห้าบางคนอาจจะใส่สองเจ็ดห้านะครับมันอาจจะไม่เท่ากันนะครับแต่ตัวเนี้ยก็คือสี่ล้อเนี่ยเท่ากันสามารถสลับได้เลยนะครับแล้วก็ส่วนการโหลดหลังเนี่ยครับเนาะของผมจะใส่เป็นการอ่าใส่กล่องโหลดนะครับสำหรับลูกค้าที่บางทีอยากกลับมาเป็นรถเดิมนะครับก็ถอดกล่องโหลดแล้วก็เป็นความสูงระดับเดิมได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ดัดแหนบถามว่าลูกค้าบางคนก็ดัดแหนบไปเลยก็ผมก็ทำให้ได้นะครับแต่ก็อันนี้ก็เผื่อเพราะว่าเราไม่ได้โหลดเยอะอะไรขนาดนั้นก็ใส่กล่องโหลดความนิ่มความอะไรก็ยังจะเหมือนเดิมอยู่นะครับก็จะไม่แข็งกระด้างมันไปนะครับแล้วก็มาดูไฟท้ายนะครับสำหรับรุ่นตัว S นะครับไฟท้ายจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวมือเปิดท้ายจะเป็นสีดำนะครับจะมองไกลๆเห็นไหมครับไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีมาให้พร้อมอ่านะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นตัว S นะครับสังเกตดูนะครับว่าอ่าเห็นไหมครับสังเกตดูว่ามันหายไปคือกันชนนะครับถ้าเกรดตัว S ไม่ว่าจะเป็นออโต้หรือ เกียร์ ธรรมดานะครับ ไม่มีกันชนมาให้นะครับสำหรับเกียร์รุ่นตัว S นะไม่ว่าจะสองประตูหรือสี่ประตูนะครับนั่นด้านล่างก็จะมีส่วนของอ่ายางอะไหล่นะครับแล้วก็ แหนบให้โชว์สวยๆเลยนะแต่ผมให้ดูไกลๆที่ผมว่าเขาใส่กล่องโหลดเห็นไหมครับเห็นสีฟ้าไหม เนี่ยครับโหลดสองนิ้วก็ใส่กล่องโหลดนะครับถ้าลูกค้าอยากจะ เอาความสูงระดับเดิมก็ปรับได้นะครับถอดกล่องโหลดออกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมาดูรอบๆดูภายในดีกว่า นะอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังด้านหลัง ก็ภายในก็เป็นสีดำ นะครับเนี่ยแผงประตูก็จะเป็นสีดำล้วนประมาณเนี้ยตรงนี้ก็จะเป็นผ้าส่วนของกำมะหยี่นะครับที่พักแขน นะครับ ภายในก็เป็นโอ้สีดำสวยๆเลยเบาะ เหมือนกันหมดครับ เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เบาะตัวนี้เหมือนกันนะครับผนังด้านบนก็จะเป็นสีครีมหรือว่าสีเทานะครับ มีที่จับ ยึด เนี่ยครับก็สี่ด้านเลยหนึ่งสองสามสี่ นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็มาดูส่วนของเบาะตรงด้านหลังระหว่างเบาะด้านหลังตรงนี้ก็จะมีที่วางโทรศัพท์ แต่ยังไม่มีที่ชาร์จแบตนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับยังไม่มีที่ชาร์จแบตยังไม่มีแอร์เพิ่มเข้ามาสำหรับรุ่นตัว S นะครับผมอ่าเดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าดีกว่า ที่ดูดูมาตอนนี้สำหรับเกียร์ออโต้กับธรรมดาก็ยังไม่มีที่แตกต่างเลยเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับอ่ะจากแผงประตูก็สีดำเหมือนกัน นะครับก็จะมีปรับกระจกไฟฟ้ามองข้างไฟฟ้าเนี่ยครับ ขึ้นลงล็อกรถแล้วกระจกสี่บานอันนี้ก็จะเป็นกระจกออโต้ด้านคนขับนะครับผมแล้วก็มาดูภายในหน้าจอ เนี่ยครับพวงมาลัยก็เหมือนกับตัว S ทั่วไปนะครับยังไม่เป็นหนังคอนโซลก็ยังเป็นพลาสติกยังไม่เป็นหนังนะครับเบาะก็ทรงสวยแต่เป็นกำมะหยี่อยู่นะครับเห็นไหม อ่าแต่ที่แตกต่างก็จะคือส่วนของ หน้าจอนะครับสำหรับรุ่นตัว เกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะครับเกียร์ออโต้นะครับหน้าจอจะไม่เหมือนกับตัวเกียร์ธรรมดานะครับอันนี้จะเป็นสีดำนะครับ หน้ากากครอบจะเป็นสีดำนะครับแต่ช่วงแอร์ช่วงอะไรเหมือนกันหมดจะแตกต่างแค่หน้าจอเครื่องเล่นนะครับเห็นไหมครับความสวยงามของเกียร์ออโต้จะเป็นสีดำไอตัวนั้นจะเป็นตัวด้านเป็นพลาสติกสีธรรมดานะครับผมให้ดูหัวเกียร์สำหรับเกียร์ออโต้นี่ แจ๋วๆเลยนะครับ ก็หืมงามเลยเนาะ การใช้งานก็เหมือนเกียร์ออโต้ทั่วไปนะครับผม แต่ตรงนี้ก็จะเป็นหนังมาแล้วนะครับแต่ว่าพื้นตรงนี้ก็ยังเป็นสีเดียวกับ พื้นของพลาสติกตรงนี้นะครับ กระจกมองหลังก็มีโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปสรุปกันดีกว่านะครับว่า ไอตัวเกียร์ออโต้นะครับ กับตัวเกียร์ธรรมดาเนี่ย ความแตกต่างมันมีตรงไหนบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวสรุปกันเลยนะครับ ที่ว่าถ้าลูกค้าถามนะครับ หรือว่าที่จะกำลังมองหาหรือดูอยู่นะครับ ว่าตัวไหน ระหว่างตัว S ออโต้กับธรรมดามีความแตกต่างยังไง ตัดสินใจหรือเลือกไม่ถูกก็คือเดี๋ยวผมสรุปให้เลยนะครับ ตรงนี้ว่าความแตกต่างภายนอกเครื่องหรือขนาด คัสซีอะไรต่างๆ เหมือนกันนะครับ ใช้ body ตัวเดียวกัน จะแตกต่างกันก็ตรงที่ ระบบเกียร์ด้านในในรถนะครับ เกียร์ธรรมดาก็จะแตกต่างเพราะว่าจะเป็น กระปุกเกียร์ขึ้นมาเพื่อให้ใส่เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ แต่ออโต้ก็จะเป็นเกียร์ <laughs> หัวเกียร์ที่เป็นออโต้ดึงปกติ นะครับ และอีกที่หนึ่งที่แตกต่างก็จะมีส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอของเครื่องเล่นนะครับ แตกต่างแค่สองจุดครับ เกียร์แล้วก็ หน้าหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ก็แตกต่างกันประมาณแค่นี้ครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสงสัยหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ โทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก สาม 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 ศูนย์ นะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็เบอร์โทรนี้เลยนะครับ ผมก็ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เซลตุ้ยด้วยนะครับ ฝากกดแชร์สักหนึ่งแชร์ กดไลค์ทุกหนึ่งนะครับคนนะครับ เข้ามาดูหนึ่งครั้งก็กดไลค์หนึ่งครั้งครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เซลตุ้ยด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆแม่เอ้ย เนาะ อีแม่เอ้ยอีแม่เอ้ยขอบคุณนะครับผมก็สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากครับ หรือว่าอยากดูรุ่นไหนก็โทรมาสอบถามให้ผมรีวิวให้ได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ทุกรุ่นเลย นะครับ ถ้าคนไหนสงสัยตรงไหนก็โทรถามได้ อยากรู้ค่างวดการส่งงวดโทรมาถามได้ตลอดนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ